บรรยากาศกราฟิกในเกมถือว่าโอเคเลยนะ แอนิเมชันการเคลื่อนไหวก็ใช้ได้นะครับ มี นี่ เฮ้ย มี skill ด้วยเหรอ โอ้ my god มี skill ด้วยท่านผู้ชม <laughs> แล้วนี่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยนะ เออ นี่ครับนี่ต่อสู้เพื่อทำการเอาชีวิตรอดนั่นเอง มา สู้กันหน่อย แล้วร่างกายเราสามารถวิวัฒนาการได้ เพื่อทำการปลดล็อก skill ใหม่ๆครับสู้กันหน่อย ดีนะเล่นตัวใหญ่นะครับ ก็จะเลือดก็ลดเลยอ่า ลองดูก่อนตัวแรกนะ นี่ไง พอเราทำการแบบชนะตัวหนึ่งนะครับเลเวลตัวละครเราก็เพิ่มนะ เราต้องจัดการแต่ตัวเล็กนะ มา มา เราไม่เล่นตัวใหญ่นะ นี่ครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับเราไม่สู้นะเราเอาแต่ตัวเล็กก่อนนะครับ เพื่อแบบเราจะได้ไปกินตัวใหญ่ไงเราจะได้เอาชีวิตรอดนานๆนะครับไม่งั้นแพ้แน่ มา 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 เยอะไป โอ้ยตัวใหญ่มันอยู่ใกล้ๆว่ะ อยู่ใกล้ๆนะแต่มันไม่ยุ่งกับเรานะครับเราก็อย่าไปยุ่งกับมัน อ่า เรียบร้อยครับได้ potion มา ตัวนี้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  เอาหน่อยเอาหน่อย อ่าบอก skill นะครับมี skill เพิ่มเติมนะ อ่า skip ได้เนาะ อ่า เดี๋ยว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  สู้อยู่เฮ้ยใจเย็นๆมามายุ่งกับผมทำไมเนี่ย ไปแล้วหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน มุมกล้องมันแบบไอ้นี่ไม่ได้อะท่านผู้ชม อันนี้นี่นี่นี่ครับกราฟิกในเกมโอเคอยู่นะ อ่ะตัวนี้เขาจะทำอะไร อ่า มีปุ่มอะไรให้กดไหมเนี่ย มีกระเป๋าด้วยนะครับมีของอยู่ อืม อืมยอมรับ อันนี้มี quest นะครับให้เราไปจัดการอะไรแบบนี้นะครับ อ่านี่เป็น skill ทักษะนะครับเราสามารถอ่านได้นะเป็นทักษะส่วนตัวของตัวละครเรานะครับแล้วก็ตัวละครเราเวลาเล่นไปเรื่อยได้ว่าอัปเกรดนะครับมันสามารถอัพ skill ทักษะเพิ่มเติมได้นะ ครับ เนี่ยตัวนี้ สามตัวนะ ไอตัวน้อยๆสามตัวนะครับ ทำภารกิจก่อนเนี่ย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  เนี่ยเนี่ย อ่าเรียบร้อย อ่า ไอตัวนี้ก็ตามเราจังเว้ย นี่นี่นี่ตัวนึงเฮ้ยยังไม่ได้สามตัวได้แค่ตัวเดียวเอง อืม อันนี้มันคือปุ่มอย่าง นี่ สู้ได้หรือเปล่าเราเนี่ยสู้ได้หรือเปล่าตัวเล็กสู้ยากนะเพราะกัดไม่ค่อยโดน อะไรกับเราสู้หน่อยดิ สู้หน่อย แตกกันเลยอ่ะ เฮ้ย level up พอดีนะ เลยรอด นะ skill หน่อย ไงล่ะเจอ skill เข้าไปเป็นเกมไดโนเสาร์ที่แบบมี skill ด้วยนะ สู้กันครับเป็นเกมนะผู้ชมครับกราฟภาพกราฟิกในเกมถือว่าโอเคอยู่นะไม่ได้แย่นะ ไม่แย่โอเค ไม่กินได้ไหมเนี่ย แต่ตัวคือมันจะมาช่วยเราไหมเนี่ย มันเกิดอะไรใกล้ๆกันหมดเลยวะ ตรงนี้มันเป็นจุดเกิดไดโนเสาร์ครับ นี่ อ่า เขาพยายามช่วยเราอยู่นะ เอ้ยถือว่าโอเคอยู่นะ เริ่มมืดแล้วนะครับ อ่าไม่ค่อยชอบเวลาที่แบบ ตอนวิ่งครับมันแบบกดดูด้านหลังไม่ได้นะ อาจจะแบบออกแนวแย่ไปนิดนึงนะครับ ตอนกลางคืนนี่แบบโอ้โหภาพมืดตื้อไปเลยนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่แบบ อาจจะเฟลเล็กน้อยนะครับในส่วนของตัวช่วงเวลากลางคืนที่แบบมืดตื้อมืดตื้อแบบนี้นะครับนะดูดิ มืดไปเลย มืดแล้วทำอะไรไม่ได้มากด้วยนะครับแต่ว่าเราออกสำรวจได้นะมันเปิดตัวแมปนะครับมีไดโนเสาร์บินอยู่ตรงไหนไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไดโนเสาร์อะไรที่เป็นอันตรายกับเรานะครับในช่วงแรกเรายังไม่ควรไปยุ่งนะเพราะว่าเลเวลเรายังไม่เยอะนั่นเอง นะ เออเลเวลไม่เยอะก็ไม่ควรไปยุ่งกับชาวบ้านชาวช่องของเขานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเล่นภายในเกมนะเดี๋ยวเรากลับไป ทีนี้นะครับตอนนี้เราอยู่หน้าเมนูของตัวเกมแล้วนะครับตัวโหมดการเล่นก็มีโหมดเดียวเนาะเราสามารถกดเริ่มได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ไดโนเสาร์เรานะครับเลเวลสี่นะครับ นี่แล้วก็มีพวกสีต่างๆที่เราสามารถปรับแต่งได้นะแต่ยังไม่เจอไดโนเสาร์ตัวอื่นเลยนะครับที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะเห็นมันมามันก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายล่างนะครับมันก็จะมีพวกไดโนเสาร์ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่แบบเราเจอนะครับเขามีทักษะอะไรบ้างมีคำอธิบายเกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์ด้วยนะครับถ้าเจอแล้วนะครับมันจะขึ้นสีนะครับถ้ายังไม่เจอมันจะขึ้นแบบเนี้ยเป็นขาวดำนะอันนี้ไดโนเสาร์ที่มีทั้งหมดในเกมนะไม่รู้ว่าต้องเล่นไปอีกนานแค่ไหนนะครับเราจะวิวัฒนาการตัวไดโนเสาร์ของเราเพิ่มเติมได้นั่นเองนะผู้ชมแล้วก็ตัวนี้มันจะมีทักษะนะอันนี้จะเป็นทักษะไดโนเสาร์ของแต่ละคนนะครับ เพื่อทำการอัปเกรดเลเวลเนาะมันจะมีความต้องการอัปเกรดไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นท่าแช่แข็งโล่ teleport ยิ่งเราอัปเกรดตรงนี้เยอะเท่าไหร่นะครับไดโนเสาร์เราก็ยิ่งโหดมากยิ่งขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะพยายามเก็บเวลแล้วก็ทำการปลดล็อกเพิ่มเติมตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวผิวนะครับอันเดียวกับที่เราปรับเมื่อกี้ครับที่เราสามารถทำการปรับแต่งเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับนะสีต่างๆนะแต่ตัวไดโนเสาร์ยังไม่เห็นนะครับแล้วก็อย่าลืมรับของที่จดหมายด้วยนะถ้าสมมติว่า ใครจะรับหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ และนอกจากนี้นะครับเราสามารถดูตรงร้านค้าได้นะมีพวกหินคืนชีพยามานา เอช พี นะครับเลื่อนระดับเลื่อนทักษะหรืออะไรแบบนี้นะตั้งค่าก็จะมีการปรับแต่งกราฟิกที่แบบ นี่ครับสมบูรณ์แบบแล้วกดบันทึกนะอยากได้ภาพสวยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นบ้าน ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะ อันนี้เป็นเหมือน เอ่อบ้านเราเฉยๆนะครับมันทำการสร้างบ้านได้ด้วยนะสร้างพวกต้นไม้หรืออะไรแบบนี้นะเออ แล้วก็มีไดโนเสาร์ที่เราแบบจีบกันอยู่นะครับ นี่ไง แล้วก็สามารถปรับได้นะเป็นเวลากลางวันกลางคืนถือว่าเจ๋งอยู่นะอันนี้เป็นบ้านเฉยๆนะครับ คล้ายๆ Simulator หรืออะไรในเนี้ยเออในนี้แบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ นี่สามารถนอนได้นะครับในนี้สามารถนอนได้ กดนอน นี่ครับนอนละ อ่า พวกเมฆอะไรแบบนี้ก็ปรับได้นะจะให้ฝนตก ฟ้าร้องอะไรแบบนี้ทำได้หมดเลยนะสภาพอากาศนะผมว่าโอเคอยู่นะครับเอาเป็นว่าใครสนใจไดโนเสาร์แบบนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับครับ